เฮ้ย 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 เฮ้ยโดนแล้ว อืดโอ้โหเอาไม่อยู่ โอ้ย โอ้ย เฮ้ยเข้าข้างบ้านไปแล้ว มานี่มานี่ โอ้ย โอ้ย โอ้ยสายจะขาดวะเนี้ย โอ้ย โอ้โห โอ้ย ได้แล้วได้ออกมาแล้ว โอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเปคู โอ้ โอ้ยกระชอนกระชอน โอ้ยผมก็อยู่คนเดียวมันทุลักทุเลแต่ เอา ปึ๊บมาเร็วเออเดี๋ยวปลดให้มาเร็วคุณอยู่คนเดียวด้วย เอาเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยหลุด โอ้ย โอ้ย หมด เฮ้ย โอ้ย ขาจะจุย โอ้โห